สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Movie Wanderer นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์ที่ เข้าฉายไปแล้วนะครับ สักพักหนึ่งไม่พักแหละ ตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่เดือนกันยา นะครับ ก็ มันมีเข้าฉายทางสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็หาดูกันได้นะครับใน Disney นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เลย Mulan
Do you know why the phoenix sits on the right hand of the emperor? She is his guardian, his protector. That she's both beautiful and strong. Your job is to bring honor to the family. Do you think you can do that?
Mulan รับบทแสดงนำโดยหลิวอี้เฟยนะครับ หลิวอี้เฟยนี่เป็นดารา ทางประเทศจีนที่ โด่งดังมากนะฮะ แล้วก็ใครผม เนี่ย
Their leader calls himself Bori Khan.
ติดตามมาตั้งแต่ มังกรหยกนะครับดาบมังกรหยก
Fights alongside
คือตอนนั้นคือแบบโอ้โห หลงรักรักแรกพบเลย Mulan นี่แบบคือโคตรสวยนะครับ ก็ใคร ใครไม่เคยดู Mulan มีไหม <laughs> น่าจะเป็นแบบเด็กเด็กรุ่นใหม่ๆ แต่เด็กรุ่นใหม่ๆมันก็หาดูไม่ยากนะ Mulan ตอนที่เป็นแอนิเมชันนี่น่าจะเป็นตอนอ่าปีหนึ่งเก้าเก้าแปดไหม ตอนนั้นที่เป็นแอนิเมชันนะครับ แล้วก็แบบโอ้โหโด่งดังมากนะ ครับเป็น
You must be strong.
ผลงานที่แบบ ทำให้ดิสนีย์
This time you will not return.
เนี่ย แบบ เหมือนผลักเรื่องนี้มาเลยนะครับ แล้วก็มี Mulan สองในปี สองพันสี่ นะครับ เราจะไม่พูดถึงไอตัวแอนิเมชันแล้วกัน มันจะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะครับ
Loyal,
ถ้าใครเคยดูแอนิเมชันมาเนี่ย
brave,
คือแกนหลักเหมือนกัน คือ
it is my duty
ในเรื่องคือ
to protect my family.
กองทัพ จีน ต้องไปสู้กับกองทัพของคนที่มาแบบมาอ่า invade นะครับ เป็นพวก raider พวกที่แบบมาลุกรานพื้นที่ของจีนอย่างเงี้ย ก็เหมือนมองโกแหละก็คือ
Ancestors, please protect
ก็เลยมีการต่อสู้กัน ทีนี้เขาก็เลยต้องไปเกณฑ์ ทหารนะครับ เอา พวกแบบลูกชายของทุกบ้านเนี่ยจะต้องมาเป็นทหาร ทีนี้ อ่าบ้านของตัวเอกของเราเนี่ยดันไม่มีลูกชายนะครับ มีมีลูกสาวสองคน แล้วคนพี่เนี่ยก็คือ Mulan เนี่ย ก็อาสาไปแทนพ่อ ไม่ไม่ใช่อาสาหรอกแอบแอบไปแทน เพราะว่าจริงๆพ่ออยากจะไปเอง นะครับ สุดท้ายก็เขาก็ไปแล้วก็ปลอมตัวนะครับ เป็นแบบเจ้าฮะ ปลอมตัวเป็นแบบ
When they find out who you are,
เป็นผู้ชายนะครับติดหนวดอันนี้ไม่มีหนวดนะ
show you no mercy.
<laughs> แต่แบบ แบบแบบทำเสียงเข้มเจ้าฮะ เจ้าฮะอะไรเงี้ย แล้วก็ไปสู้รบจนชนะกลับมา เรื่องราวมีแค่นี้ครับใคร
And Hua Mulan
ไม่เคยดู Mulan นี่ผมเล่าจบแล้ว
honor to us all.
ก็ไม่ต้องดูแล้วก็ได้ <laughs> อ่าสำหรับใครที่เคยดูการ์ตูนมาแล้ว ก็จะมีจุดแตกต่างอย่างเช่นตัวไอ้เจ้ามังกรเนี่ยเจ้ามังกรมันชื่ออะไรนะ ชื่อวูซูป่ะ มันเปลี่ยนครับ เป็นฟีนิกซ์ แล้วก็อันนี้ผมจะเริ่มเข้าสู่การรีวิวและการสับแหลกแล้วนะครับ ก็คือ มันไม่มีบทบาทอะไรเลย มันมันมาทำไมวะ ไอ้นกฟีนิกซ์เนี่ยมันแบบ มันเพื่ออะไร มันแบบไม่เข้าใจ แต่ ซี จี มันสวยนะ คือแบบบินมาทีนึงปีกสยายสวยงามนะครับ แต่แบบมันเพื่อ นะครับ แล้วก็เรื่องนี้ มันเป็นความแบบ อืม คืออยากให้มองด้านขวาก่อน คือตอนนี้เรตติ้งมันคือใน ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ย คนโหวตไปเกือบ เจ็ดหมื่น คนนะครับ ได้คะแนนไป ห้าจุดสี่ คะแนน มันห่วยแตกมากนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆ ไม่รู้จะอธิบายออกมาเป็นยังไง ส่วนทางของ Rotten Tomatoes เนี่ยก็ อืม คือทางฝั่งนักรีวิวให้คะแนนโอเคนะ เจ็ดสิบสี่ คะแนน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งคนดูเนี่ย ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์ คือพูดง่ายๆว่า คนชอบกับคนไม่ชอบนี่ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ คือเหมือนคนโหวตสุดสุดโต่งไปเลย ก็ชอบนะครับ คนที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบ ตอนผมดู มันมีความแบบอีหยังวะ เต็มไปหมดเลยครับ คือ พวกซีนแรกๆเนี่ย ผมโอเคอยู่ มันมันแค่มันเนิบไปหน่อย มันแบบ ผมดูผมก็คิดในใจว่ามันเป็นเรท พี จี สิบสาม มันทำมาให้เด็กดูเหรอวะ หรือว่ามันทำมาให้ผู้ใหญ่ดูวะ คือแบบ คือคือเรท พี จี สิบสาม คือต่อสู้กันนี่มันไม่มีการแทงแขนขาดเลือดสาดอะไรเงี้ยไม่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วมันเป็นหนังดิสนีย์ด้วยก็คงจะไม่มีแบบเลือดสาดอะไรอย่างนั้น แต่แบบ มันดำเนินเรื่องช้าเหลือเกิน มันแบบมันเนิบ คือมันจะให้เรารับรู้ถึง แบบให้ซึมซับเหรอกับตัวเอก แต่แบบมันไม่ได้มีความ แบบลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นอะกับตัวเอกเลย ไม่มี musical เลยนะ ไม่มีแบบมาร้องพงร้องเพลงนะครับ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ย background มันดูไม่ค่อยจะ แบบ แข็งแรงพอนะครับ อย่างตัวเจสันสกอตลีเนี่ยครับที่แสดงเป็นโบริคานเนี่ย คือ อืมผมผมเรียกเขาว่าพี่สายเชียร์นะครับ <laughs> คิดว่าพี่สายเชียร์ครับไปแสดง คือก็ไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรที่แบบรุนแรงขนาดนั้น มีการ พูดถึงแบบ เอ้ย ฉันโดน บรรพบุรุษของฉันรุ่นพ่อรุ่นแม่โดนสู้โดนฆ่าอะไรเงี้ย ก็แบบมันก็ไม่ได้อินขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวของที่เป็นแม่มดอะแม่มดฝั่งร้ายเนี่ย ก็ อยู่ดีก็มา มามาช่วย นะครับ มาช่วยนางเอก เชนเหนียงนะครับ มาช่วยนางเอกแบบช่วยทำไมวะ มันก็ไม่อินอยู่ดี คือแบบมีมีฉากคุยกันนิดหน่อยก็ไม่อินอยู่ดี คืออันนี้คือผมผมรีวิวแบบรวมๆนะ คือถ้าใครดูมาแล้วเนี่ยจะจะ get เลยว่าที่ผมกำลังสื่อเนี่ยคืออะไร นะครับ อ่า ด้วยความที่ cast มันดีนะ คือ cast มันมันแบบโอ้โหออกมานี่หลิวอี้เฟยดอนนี่เยนนะครับ มีเจ็ตลีนะครับ มีคุณคุณหลีกงนะครับ คือแต่ละคนนี่คือแบบตัว top top ของจีนทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่า มันน่าจะมีปัญหาเรื่องโปรดิวเซอร์และการกำกับแล้วแหละผมว่าเพราะว่างบประมาณ สองร้อย ล้านเนี่ยมัน มันเอาไปลงกับอะไรว่าลงกับ ซี จี ลงกับกองทัพใหญ่ๆ แน่ๆเลยนะครับ การ makeup ก็แบบ อืมอืมอืม คืออ่ะผมต้องหาจุดจุดชมบ้างดีกว่า คือจุดชมนี่อันดับแรกเลยครับ คือหลิวอี้เฟยสวยนะครับ จบ <laughs> จุดเดียวเองเหรออ่า อีกจุดอะไรกันฉากต่อสู้ก็ดูได้มั้ง คือถ้าคิดว่าเราเป็น เป็นฝรั่งเนาะคือมันทำมาให้เขาทำมาให้ฝรั่งดูใช่ไหมเพราะว่า เขา เขา speak English กันทั้งเรื่องเลยนะครับ เป็นนักแสดง cast จีนร้อยเปอร์เซ็นต์อารมณ์แบบก็ก็คือเอเชียแหละร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ พูด พูดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ บทพูดก็ คือมันมีการอ่า repeatable นะครับ repeat แบบ อะไรอะแบบต้องมีความซื่อสัตย์มีความกตัญญูอะไรเงี้ยที่แบบมันสลักอยู่ที่ดาบนะครับ honor อะไรเงี้ย ซึ่งแบบย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกคือ ทุกๆสามนาทีทุกๆห้านาทีแบบมันจะมาอย่างเงี้ยคือแบบ มันต้องย้ำขนาดนี้ นี่คือพยายามหาจุดชมข้อดีของหนังแล้วนะ ก็เอาไว้ว่าน่าจะจบการรีวิวแค่นี้ดีกว่าครับ เพราะว่าถ้ารีวิวต่อไปเนี่ย คิดว่าน่าจะสับแหลกมากกว่านี้นะครับ ความยาวหนังหนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็มี อ่าเขาเป็น nomination นะครับ เพื่ออยากเข้าชิงรางวัลถึง สาม รายการนะครับ อ่าจะมี People Choice Award นะครับ เป็น nominee เป็น Favorite Action Movie นะครับ แล้วก็มี nominee ของ เอช พี เอ Awards นะครับ Outstanding Color Grading นะครับ กับ Outstanding Visual Effects นะครับ ไม่รู้จะได้สักรางวัลไหมนะครับ ก็ใครมี พวกช่องสตรีมสตรีมมิ่งนะครับ หรือว่าต่อ วี พี เอ็น นะแล้วกันนะ Disney ในไทยน่าจะยังดูไม่ได้นะ ก็ไปรับชมกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Mulan นะครับ Mulan สองพันยี่สิบ หลิวอี้เฟยนะครับสำหรับใครที่ ชอบ ดูหนังนะครับ ชอบดูรีวิวก่อนก่อนดูหนัง แล้วก็ หลงเข้ามาดูช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันต่อไปคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ